แฟนๆแห่ขอบคุณรายการดังเตรียมปิดตำนาน สิบสอง ปี เป็นรายการที่สร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้แฟนๆมาโดยตลอดสำหรับรายการเทยเที่ยวไทย เป็นรายการท่องเที่ยวในรูปแบบไลฟ์สไตล์ของสาวประเภทสอง ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และทางช่อง YouTube ของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ดำเนินรายการโดยก๊อฟกิติพัฒน์ชลารักษ์ ก๊อตจิทัชกร บุญยลักษณ์พยานันท์และเจนนี่ปานันออกรายการครั้งแรกวันที่ แปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยในช่วงแรกของการออกอากาศทางช่องแบงชาแนล ซึ่งรายการนี้ยังได้กระแสตอบรับที่ดีจากผู้ชมเสมอมา ล่าสุดก๊อตจิได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เผยว่า แฮชแท็ก เทยเที่ยวไทยสัปดาห์นี้ปิดซีซั่นแล้วนะคะ ซีซั่นที่ยาวนานมาถึงเกือบ สิบสอง ปี ขอบคุณทุกคนจากใจจริง ขอบคุณจริงๆค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะหลังจากที่ก๊อตจิออกมาโพสต์ข้อความก็ทำเอาแฟนๆรายการต่างเข้ามาขอบคุณกันอย่างล้นหลาม ปิดตำนาน สิบสอง ปี